เมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับสุขอนามัยขั้นพื้นฐาน และการโภชนาการของเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้เจ็บป่วย ผู้พิการ รวมถึงประชาชนทุกหมู่เหล่า อีกทั้งยังทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่ในสถานสงเคราะห์ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ทวีความรุนแรงระลอกใหม่ในช่วงนี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงิน สิ่งของ และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ ไปมอบแก่โรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบเจ็ด แห่ง